สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตู้ Ranger ธาตุมืดเก่าจะมาหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มานะครับ คิดว่าตัวบอส ซี โอ นะครับธาตุแสงเนี่ยน่าจะมีการเพิ่มโอกาสนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ อ่าในส่วนของตาราง login พิเศษนะครับ ก็แจกตั๋วเจ็ดปีครึ่งมาอีก อย่างละสองใบนะครับ โอ้โหแบบนี้สงสัยจะยังไม่มาแล้วนะ ตู้ Ranger นะครับธาตุมืดเก่า ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมานะครับอ่าซึ่งตู้แสงเนี่ยจะจบในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงกับวันศุกร์อ่ะฉะนั้นเนี่ยรอลุ้นแล้วกันนะก็คงเป็นไม่พฤหัสก็ศุกร์แล้วนะครับ ในส่วนของตู้ธาตุมืดอ่ะคิดว่าไม่น่าจะเกินนี้แล้วนะ อ่าโอเค เดี๋ยวมาเปิดนะครับ อ้าวบอสซีโอ มาหรือเปล่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ จริงๆน่าจะถึงเวลานะ เพราะว่ามันเว้นนะครับ การเพิ่มโอกาสไปหลายวันแล้วนะอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ถ้าบอสซีโอมาอ่ะมาครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ในหลายๆ ไอ ดี ของผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นในส่วนของ stage หลักนะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีตั๋วกาชาเพิ่มอีกเพียบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเปิดนะครับอ่าตัวบอสครับยกเว้น ไอ ดี สาม เพราะว่าได้แล้วนะกำลังจะ max แล้วนะครับ อันนี้ผมแบ่งเปิดนะ เป็นคำแนะนำนะครับว่าแบ่งเปิดอ่าเพราะว่าบอส ซี โอ เนี่ยก็ถือว่าเป็น Ranger ที่ใช้งานดีนะครับ อ่า combo ก็ได้นะครับป่วนนี่ก็สุดแจ่มนะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ก็คงจะเปิด ไอ ดี แล้วประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใบเอาประมาณนี้ดีกว่า เราจะไม่เปิดเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าเราจะ save ไว้ด้วยนะ คือเผื่อมืดมีตัวดีๆมานะครับ ก็จะได้เปิดนะครับ อ่าหรือแม้กระทั่งเดือนหน้าครับโคโรโบเรนเจอร์นะครับ จะมาในวัน อ่าพฤหัสใช่ไหมพฤหัสที่สามสิบเดี๋ยวก่อนนะ วันพฤหัสอ๋อวันพฤหัสที่สามสิบโอเค อ่ะเปิดอีก จริงๆเนี่ยในส่วนของ ไอ ดี หลักเนี่ย ผมเพิ่งจะปั้นเจมม่วง max นะครับถ้าได้มาก็อาจจะลองใช้ combo นะอ่ะฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี หลักผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ ไอ ดี หลักนะครับบอส ซี โอ เนี่ยพอไม่มีพื้นที่มันเนี่ยก็ไม่ออกเลยนะครับอ่ะเปิดอีกรอบหนึ่ง อ่ะรอบสุดท้ายของ ไอ ดี หลักนะครับ ลองดูครับคือถ้าเกิดได้มาก็คงจะเป็นการทดสอบใช้นะครับถ้าใช้ดีก็ใช้นะ อ่าเกมเล่นเองนะครับเกมตั้งรับนะครับใครไม่มีนะครับ Ranger ประเภทนี้ถือว่าใช้ดีเลยนะ โอ้โหดูเหมือนจะเน่าเละเทะเลยทีเดียวครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สอง นะครับอยากได้เลยนะครับเพราะว่ามีมูนเบสบอลนะ combo ตัวหนืดนะครับ ซัลลี่เห็ดพิษก็ max แล้วนะครับ combo ตัวหนืดนะครับแล้วก็ตัวของซัลลี่ หิมะนั่นเองนะครับ อ่า ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ได้เล่นในส่วนของ stage หลักนะครับ ก็น่าจะมีตั๋วอีกเพียบนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า ได้มาก็มีตำแหน่งให้ลงแน่นอนนะ โอเค มาลุ้นกันครับ อ่าอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยตู้แสงผมก็ไม่เปิดนะครับ เนื่องจากว่าลิงคลัสมีแล้วนะครับ ไม่ใช้นะครับ ตัวกันบินนะครับ มีตัวของซารี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเป็นตัวอ่ากันบินที่ใช้งานได้ดีมากๆนะ อ่าแต่ว่าเอาบอสมาดีกว่า ได้มานี่ใช้เป็นตัวหลักแน่นอนครับ ในส่วนของ ไอ ดี สอง นะ แต่จะปั้น max ไหมไม่ปั้นนะครับ เนื่องจากว่า ไอ ดี สาม มัน max แล้วไงอ่าจริงๆเนี่ย ไอ ดี สอง ผมอยากได้แล้วก็อยากปั้น max นะ แต่ว่า ไอ ดี สาม นี่ชิงได้ไปก่อนครับ ไอ ดี สอง นี่กบ hyper ก็จะดองเอาไว้นะ อ่าไปรอลุ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นพฤศจิกานะครับ เป็นรอบของ แสงมืดใหม่นะครับ ก็รอดูนะ จะมาครบทั้งแสงทั้งมืดหรือเปล่านะครับ โอ้โห ไม่มานะครับ อ่ะรอบสุดท้าย เราไม่ดึงดันนะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ ไม่ได้ก็ต้องเก็บกั๊กนะครับ คือยังไงก็เน้นไปที่โคโรโบ Ranger ดีกว่านะครับ มาไหมโอ้โห อันนี้ตัวเก่านะ ออกแบบซะสวยเลยนะครับ แต่ว่าเป็น Ranger จริงๆเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะอ่าแต่ว่าก็เป็น Ranger ที่ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่นะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่ นะครับมา ไอ ดี สี่ ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ คือตอนนี้นะครับนำดาวินชีนะครับกับตัวของโกนี่เศรษฐีนะครับมาใช้ในตำแหน่งที่ว่างอยู่ อ่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคืออย่างที่บอกว่าคู่นี้นะครับไปรวมกับ Ranger ตัวเก่งเนี่ยเมื่อตัวเก่งมันยืนได้นานครับไอตัวก๊อปปี้นี่บอกเลยนะครับว่ามันจะช่วยป่วนได้ดีมากๆนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับก็คงจะได้เปิด ไอ ดี ละประมาณ ยี่สิบ ใบนะอย่างที่บอกครับว่าควรจะแบ่งเปิดนะครับ อ่าอย่าไปเปิดจนหมดเนื้อหมดตัวนะหลายคนแบบอยากได้จัดนะครับทุ่มเทเกินนะ คือบอสมันเป็นตัวเสริมทีมครับตำแหน่งเนี่ย อ่าก็คือเป็นตัวเสริมครับในตำแหน่งตัวป่วนนั่นเองนะครับ combo ความสามารถก็ได้ครับคือเกียร์ก็ใส่ไม่ยากนะครับใช้งานก็ไม่ยากเพียงแต่ว่าปัญหาคือมันเคลื่อนที่ช้าแค่นั้นเองนะปัญหาค่อนข้างจะเคลื่อนที่ช้าครับแล้วก็ในส่วนของการร่ายเวท อ่าก็ช้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้ดีนะ คือผมเจอเนี่ยโอ้โหก็โดนเปลี่ยนเป็นเอกสารยิกอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าด้วยความที่ว่าเขามี buff แม่นยำ skill ในตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเออเดี๋ยวมันจะเหมือนกับตัวของ อ่า โอ้โหอลิสนะครับเนี่ยกำลังจะพูดครับอลิสติกินะครับอลิสติกิก็มี buff นะครับ buff ในส่วนของแม่นยำ skill ในตัวเองนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าตัวของเจมม่วงอ่ะเจมม่วงก็เหมือนกันนะมี buff แม่นยำ skill ในตัวนะครับก็จะทำให้การเปลี่ยนร่างเนี่ยค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะ โอ้โหก็ไม่มาสักทีหนึ่งนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี ห้า นะครับอ่า ไอ ดี นี้ก็อยากได้นะครับตัวป่วนแบบนี้นะอ่าตำแหน่งที่ว่างอยู่ผมใช้ดาวินชีแล้วก็โคนี่เศรษฐีเหมือนกันนะก็เล่นสนุกดีนะครับทั้งเกมนั่นเองแล้วเกมตั้งรับนะครับ อ่าในส่วนของตู้ธาตุแสงครับก็ไม่เปิดเช่นเดียวกันนะเพราะว่าตัวกันบินมีตัวของ ซัลลี่หิมะแล้วนะครับอ่าส่วน ไอ ดี สี่ นี่ใช้มูลไอซ์ฮอกกี้เลยนะครับอ่ะมาลุ้นกันนะ ก็คงจะ ไอ ดี ละ ยี่สิบ ใบจริงๆนั่นแหละอ่ะเพราะว่าตั๋วก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับรูบี้นี่เพียบเลยนะ โอ้โห คือแบบว่าได้ตัวแบบนี้มานี่เซ็งเลยนะ อ่ะรูบี้นะครับก็กักเอาไว้ค่อนข้างจะเยอะนะ ไอ ดี สี่ กับ ไอ ดี ห้า นี่เดี๋ยวจบ พี วี พี นะครับเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ก็น่าจะได้เกิน หนึ่งพันสองร้อย โอ้โหอาจจะเป็น ไอ ดี นะครับสายฟรีของผมนะ ไอ ดี แรกเลยมั้งเนี่ยที่อาจจะมีรูบี้นะครับ อ่าถึง สองพัน รูบี้นะแต่ว่าอันนี้ต้องไปเก็บถึงเดือนหน้าเลยนะ คือ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้มันการันตีนะครับในรอบ collabo นะส่วนใหญ่ผมจะไม่เคยเก็บได้ถึงขนาดนี้นะด้วยความที่ว่าตู้มันไม่มีอะไรมาเลยนะครับแล้วก็ตั๋วกาชาค่อนข้างจะเยอะ เออก็เลยเปิดด้วยตั๋วอย่างเดียวนะครับโอ้โหมูลผีจีนยังเป็นตัวกันบินที่ดีอยู่นะอ่ะมีคนถามเยอะนะครับคือตัวกันบินกับตัวบินเนี่ยมันมีเรื่องของการชนะธาตุแพ้ธาตุกันอยู่นะฉะนั้นเนี่ยก็คัดมาใช้งานได้อ่ะมูลผีจีนก็จะเน้นทางครินะครับก็ใช้ดีนะครับใช้ดีอยู่นะ โอ้โหจะออกไหมเนี่ยวันนี้เราตามล่าบอสนะไม่ได้ตามล่ามูลผีจีนโอ้โหกันบินก็มีอยู่แล้วนะครับมาไหม โอ้โหอ่ะเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะน่าจะเปิดครบแล้วนะครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี หก นะครับ ไอ ดี แห่งสายการบินอ่ะก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ มีตำแหน่งว่างพอดีเลยนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับ ไอ ดี หก ไอ ดี หก นี่ผมน่าจะเก็บตั๋ว จนหมดแล้วนะครับในส่วนของ stage หลัก อ่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดอ่ะก็คงเปิดยี่สิบนะครับ เปิด ไอ ดี ละยี่สิบละ อ่าคงอยู่ประมาณนี้อ่ะมาลุ้นกันครับ ได้มาก็เสริมแกร่งนะครับแล้วก็ combo ตัวหนืดอ่ากับตัวของเจสสิก้าแสงได้นะครับ คือตัวบอสเนี่ย skill ที่ต้องการมันอยู่ skill หนึ่งนะฉะนั้นร่างธรรมดาสามโอ้โหมาเลยครับยังไม่ทันอธิบายอะไรเลยโอ้โห สุดท้ายมาจนได้ อ่า ไอ ดี แห่งสายการบินโอเคครับห้าใบ รู้เรื่องเลยทีเดียวโอ้โห อ่า ไอ ดี นี้นะครับก็จะ มีตัวป่วนเจ๋งๆแล้วนะครับ อ่าคือตอนแรกเนี่ยผมใช้ดาวินชีนะครับเพื่อที่จะป่วนนะคือช่วยก๊อปปี้ช่วยป่วนนะครับให้ภาคพื้นเนี่ยมันยืนกันได้นานๆนะครับแล้วก็อาศัยตัวบินคืออย่างที่บอกครับว่าการจะเล่นตัวบินไปดูคลิปรีวิวกันได้นะคือผมก็ ปั้นเป็นแนวทางอินดี้แต่ว่าก็เป็นอินดี้ที่ใช้งานได้ดีจริงนะครับคือ ไอ ดี นี้เนี่ยก็จบเพชรหนึ่งได้สบายๆแล้วอ่าลีกสูงสุดเนี่ยเป็น Master สองนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอโอกาสดีๆก็จะดันนะครับขึ้น Master หนึ่งอ่ะไม่แน่ก็จะเป็นพฤหัสหรือศุกร์นี้ก็ได้นะดันขึ้น Master หนึ่งนะครับอ่านี่ครับ ไอ ดี นี้ครับก็ แข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับกบมีเพียบเลย โอ้โหนี่ครับอย่างที่บอกครับว่าตั๋วกาชาใบนี่คือเป็นกบที่สะสมมาล้วนๆนะส่วนใหญ่ ไอ ดี รองของผมเนี่ยก็มักจะเปิดไม่ค่อยได้ครับคือเปิดไม่ได้เนี่ยตัวที่เราไม่ใช้งานจริงๆก็คือจะไม่ใช้นะผมจะไม่แบบปั้นมั่วซั่วเลยนะครับคือเลือกแบบว่าเน้นเลยครับอ่าอยากได้โคโรโบเรนเจอร์ก็หาแต่โคโรโบเรนเจอร์นะครับไม่ได้กบก็จะไม่ใช้นะ คือมันค่อนข้างจะเกลือหนักมากจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขอตีบวกนิดนึงนะ เออจะได้แบบว่านำมา ใช้งานเลยนะครับ อ่ะตีบวกไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าตัว เจ็ดดาวธรรมดาตัวไหนยังไม่ได้สะสมเป็น Master นะครับโอเคเรียบร้อยครับสุดท้าย ไอ ดี หกก็ได้อ่ะเดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี กันต่อไปนะครับ ไอ ดี เจ็ดกับ ไอ ดี แปด เปิดกันต่อที่ ไอ ดี เจ็ดนะครับขอให้โชคดีแบบ ไอ ดี หกบ้างได้ไหม ไอ ดี นี้ผมน่าจะเคลียร์ stage หลักหมดแล้วนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับคงจะเปิดยี่สิบเหมือนกันนะ โอ้โหถ้าจะให้ดีครับเอาห้าใบเหมือน ไอ ดี หกเลยจะได้ไหม ห้าใบนะครับ อย่าได้ดูถูกนะครับตัวกาชาห้าใบสิบใบสิบห้าใบนะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งได้นะครับ เออได้มานี่รู้เรื่องเลยนะมาไหม โอ้โหยังไม่มาครับอ่ะตัวนี้ใช้ดีอยู่นะ เป็นตัวชนใกล้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวชนใกล้ดีๆนะครับ ก็ปั้นขึ้นมาใช้ได้นะ ไอ ดี สร้างใหม่ๆนะครับตัวพวกนี้ถือว่ายังใช้งานได้ดีมากๆอยู่นะครับ ไปต่อโอ้โห ตัวนี้นะครับเป็นตัวย่อยเอาไปทำ พี ร้อยนะครับ อ่ะอย่างที่บอกครับการทำ พี ร้อยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยคงต้องเน้นกาชา F นะครับกาชา F นะครับแล้วก็ในส่วนของกระดานห้องทดลองลับ อ่าหลักๆจะเป็นประมาณนี้ อ่ะเตียวหุย buff สะท้อน damage ได้ รอบสุดท้ายโอ้โห ไอ ดี เจ็ดผมจะเน้นโคโรโบแล้วนะเพราะว่ากบดำนี่จะสี่สิบตัวแล้วนะครับ ก็ ขอให้เปิดได้ตัวเก่งเดือนหน้านะสองตัวนะจะดีมากครับโอ้โหไม่มานะ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี แปด ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหได้มานี่ดีใจอยู่แล้วนะคือ ไอ ดี นี้นะครับยังไงก็เน้นไปที่รอบโคโรโบเรนเจอร์อยู่แล้วนะครับ รูบี้ที่ตั้งเป้าเอาไว้คือ สองพันหนึ่งร้อย ครับใกล้แล้วนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจบลีกรอบหน้าก็น่าจะได้อีกสักประมาณ แปดสิบนะครับอ่าแปดสิบนี่ก็ สองพัน กับอีกยี่สิบอ่ะก็หาอีกแปดสิบสบายๆแล้วนะก็น่าจะอัพเวลได้อีกประมาณเวลสองเวลนะครับแล้วก็ตีบวกตัวย่อยๆครับแต่ก่อนอื่นขอก่อนนะเอาตัวที่มันใช้งานได้จริงนะเอามาใช้ให้ได้ก่อนออกมาก่อน เออแต่วันนี้ล่าบอสครับล่าบอสก็ต้องเอาบอสออกมา ขอบอสจะนะ เอ้ยนี่ ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี ใหม่มันต้อง drop มาไหมโอ้โหก็ยังไม่ได้นะครับ สี่รอบพอครับเราไม่เปิดเยอะ คือเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะใช้ตั๋วเปิดก่อนอ่าเพราะว่า step สายฟรีนะถ้าตั๋วเปิดได้ Ranger ตัวเก่งได้ไวนะครับ ruby จะได้ไปเปิดเกียร์ เออแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะ ใช้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะอาจจะเปิดสักเท่าไหร่ดีคือมันยังมีมืดนะครับที่รออยู่นะอ่ะผมเปิดสี่รอบพอแล้วกันอ่ะตั้งเป้าไว้ว่า ไอ ดี ละยี่สิบใบก็ยี่สิบใบนะครับมี ไอ ดี สี่เอ้ย ไอ ดี หกที่แบบห้าใบก็มานะโอ้โห ดูนะครับเละเลยทีเดียวอ่ะผมกักเอาไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามืดเนี่ยยังมีตัวที่น่าสนใจอีกหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ อ่ะโยมิเจมม่วงครับโคนี่พนันนะครับมีอะไรอีกอลิสติกิ อ่าตีกิเจมม่วงโยมิ อ่าโคนี่นักพนันอ่าตัวพวกนี้ยังเป็นตัวที่ ใช้ดีมากนะครับอ่าส่วนตัวบินกับตัวกันบินไม่ต้องมาแล้วนะครับตัวบินกับกันบินอย่าได้มานะกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายคนบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยนะเออซารี่รถขนขยะนะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยโหดมากนักนะครับอ่ะมูนเบสบอลนี่ก็พอจะได้อยู่นะอ่ะอันนี้ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่า มืดนะครับอ่ามืดเก่ามาแน่ๆนะผมว่าก็ไม่พฤหัสก็วันศุกร์สองวันนี้แหละนะครับก็คงจะได้เห็นนะครับตู้ของอ่ามืดตัวเก่านะครับก็เก็บกักเอาไว้นะตามที่บอกนะครับอ่ะสุดท้ายนิดนึงครับก็สมาชิกที่สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แปะ ไอ ดี ยังไม่ได้ดึงเข้ากลุ่มนะก็มาแปะกันได้นะครับผมก็จะดึงเข้ากลุ่มให้ครบนะครับเพราะว่าก็มีข้อมูลดีๆอยู่ในนั้นนะอาจจะได้เข้าไปเห็นกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้กันนะใครอยากจะเปิดก็ลองเสี่ยงเปิดบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าตัวบอส ซี โอ เนี่ยก็ถือว่าเป็น Ranger ที่ใช้งานดีนะครับอาจจะใช้ยากนิดนึงแต่ก็ใช้ดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าร่างธรรมดานะครับอ่ามันอยู่ใน skill หนึ่งพอดีนะครับก็ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยได้มาก็ถือว่าเป็นตัวเสริมเป็นตัวเสริมนะผมเน้นย้ำนะครับตัวหลักมาแบกทีมเนี่ยไม่ใช่นะตัวหลักตัว ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยก็จะเน้นไปที่โคโรโบเรนเจอร์นะครับตัว damage เจ๋งๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าปั้น max ด้วยนะครับใส่เกียร์ธรรมดาก็ได้นะมันแบกทีมได้แน่นอนครับแต่ตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของตัวเสริมอ่าก็ถือว่าใช้ดีนะครับ อ่ะเกียร์ก็ใส่ได้ง่ายนะครับใครเปิดก็แบ่งเปิดนะแล้วก็รอลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับตัวมืดเก่านะครับอ่ะแต่ว่าหลักๆตามที่บอกแหละว่าต้องเก็บให้เยอะๆเลยนะครับรูบี้กับตัวกาชาบางส่วนก็ได้นะไปรอบโคโรโบเรนเจอร์นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครเปิดขอโชคดีได้ Ranger ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับเอาวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ